ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจพี่น้องครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณความมาความแพงพี่น้องทางขอนแก่นนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่มาเที่ยวงานประจำปีงานไหมในปีนี้นะก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับไปยังท่านผู้ว่านะท่านรองผู้ว่าคณะกรรมการทุก ๆ ท่านเลยนะครับที่ไว้วางใจลูกหลานคำผุนร่วมมิตรนะครับได้มีโอกาสมาเปิดม่านทำการแสดงมาส่งความสุขพี่น้องในค่ำคืนนี้กราบขอบพระคุณไปยังฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะครับเจ้าของพื้นที่ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สหนะครับและที่สำคัญกราบขอบพระคุณทุกๆความมาความแพงพี่น้องขอนแก่นนะครับพี่น้องทุกๆอำเภอที่มาเที่ยวงานไหมนะครับที่มาเป็นแห่งใจกับลูกหลานคำผุนร่วมมิตรในค่ำคืนนี้พี่น้องมีการมีงานครับอยากได้ลูกหลานไปฉลองงานสมโภชพี่น้องครับอย่าลืมโทรสอบถามที่084 960 4841ครับ084 960 4841ครับนี่คือเบอร์โทรของคุณพ่อวิทูลนะหัวหน้าผู้นำทีมงานเนาะฝากหมอลำเมืองขอนแก่นนะครับหมอลำทางแว่งใหญ่ให้พี่น้องซอยเปลี่ยนแห่งใจนะซอยเปลี่ยนแห่งเชียร์กันแล้วกันครับพี่น้องเฮาเนาะ
มาเร็วๆหิมาเร็วๆเฝ้ามาเฝ้ายางเร็วๆ
โอ้ยซ้อซ้อ
ไม่หยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เอามาเร็วๆ
ผ่าแหน่ซ้อเอ้ยโอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันประธานโทษนะค่ะ
ไม่หยังขึ้นไม่หยังเทิงไปที่หมอลำเนาะบัดเนี่ย
เอาคือจังสี่ดอกค่ะ
ไม่หยังครับ
พอดีว่าอันหมู่ข่อยพากันจ้างหมอลำซิ่งมาบ่มีหมองเลนสนองห้านตั้งบ่ได้สิมาขอยืมเวทีเล่นจะเข้าได้บ่ค่ะ
อันโมยุนี่เจ้าเป็นเจ้าภาพหมอลำซิ่ง
แมนค่ะ
อันผู้ตาบอดเป็นไผสันครับ
ผัวหนูค่ะ
ผัวเจ้า
ค่ะ
ให้ผมถามนะเราตาบอดก็เราไปเป็นผัวก่อนวะ
โอ้ก็สิได้เอาเราเป็นผัวเป็นจังสี่ดอกค่ะ
เป็นยังไงครับ
เอาเราเป็นเจ้าของสวนยาง
โอ้
เรากรีดยางได้หลายแล้วไปขายบริษัทสีตังได้เงินมาหลายหลาย
ก็เลยจ้างหมอลำซิ่ง
เออค่ะแต่ว่าข่อยเบิ่งเล่าแล้ว
เป็นหยังครับ
เพราะท่านโดนกระต่ายข่อยสิหวังมรดกเล่าเสียได้
ก็ลิเอาก็ผู้ใดเนี่ย
เอากับพ่อนา
หัวหน้าเด้
พ่อนาเดียแม่
หัวหน้าเดียครับผมลงมิตร
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยผมเป็น FC เราเนี่ย
FC อีกแล้วบัดเอง
ติดตามเราอยู่ตลอดเราเป็นคนดังโซเชียลตัวเนี่ย
แม่นพี่ดิ
หัวหน้าเดียวังเข้าแรงขนาดมาเล่นขอนแก่น FC เราขี่มอไซค์ขึ้นไม่เล่าตั้ง10,000
ป้าด10,000คุณจี
ส่งมือละ400
โอ้ยพออันนั้นมันเก็บดอกเก็บหนีต้น <laughs> อ่ะอันหมอลำซิ่งจ้างไหมปะครับ
อันให้ผู้ใหญ่บ้านไปจ้างแล้วค่ะจักได้บ่ได้บู
ฮะ
ได้บ่หมอลำซิ่งนะพ่อผู้ใหญ่
ไปจ้างมาแล้วเรียบร้อยครับ
เอาถ้าได้เนี่ยคอยสิเปิดได้เด้
เอาเลยครับ
อ่ะช่วงนี้นำพาพี่น้องแฟนๆครับมาพบกับลำซิ่งแชมป์ของเวิร์กพอยต์
โอ้แชมป์เวิร์กพอยต์คน
ขอโทษ
เอ้าก็พ่อเป็นบางสันดื้อ
บอกไปแต่พี่น้องกูสัตว์แม่บ้านหลายคน
น้องเมย์สุภาพรส่งความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับ โอ้เราเจ้าของสวนยางมาติ
เออเบิ่งแต่พระโลด
รวย พระมาคักมาแหน่แต่พระ
โอ้ย รุ่นยิงบ่เข้าได้ล่ะ
350
มาแล้วสาวสุภาพรมาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหวาน
มาขึ้นสูง
มาเอาแนวขี้ข้านไปไว้ทดาผัวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
ก็เป็นดาวดอกทั้งกี่ท่านทั้งดาวผัวมัน
ผู้ได้เอาเก่าโลด
ฝากเสียงลามเสียงแคนไว้
โอ้เสียงดีตัวนี้แม่
ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนหญิงชายไว้อีกก่อน เสียงน้องเมสุภาพร มาวอนแฟนมือนี้สิดีให้ส่งเสริม สุภาพรละพวมกำลังสิเริ่มเป็นน้องใหม่ในวงการ โปรดเมตตาสงสาร ให้ซอยเชียร์แน่เด้อทาง
เอารอบนี้สามชาติรอบหน้าผู้ใหญ่บ้านคอนจะแก้ผ้าโชว์
ว้าว
เจ้าวาเถอะ อันเจ้าภาพเราเสียหมอลำสบาย
เอาแล้วจ้างให้ไปเบิ้ง
ไปหมอแคนไป เมื่อนี้คุณครูมากับหมอแคนแบ่งลอยแอลสปริง สิบนิ้วโซ่พระบอนขอบอนไว้ แฟนหญิงชายมากมายที่นับถือ สามัคคีกันไว้ให้เขาเลือถิ่นนี้คือท้องถิ่นแผ่นดินทองแผ่นดินทองของเรานี้มีค่า พัฒนารุ่งเรืองเมืองสยามสำเร็จมีทั่วทุกทั่วยามเส้นแม่น้ำเรามีทั่วเมืองไทยทางเหนือใต้อีสานกลางท้องถิ่นมีทรัพย์สินมากล้นคนขึ้นนับบ่ไหวทางภาคใต้โคกป่าสวนยางมีแต่ทางเฮืองดีของในเมืองแล ลองมาแลทางภาคเหนืองานหลักหลักสุขไม้สักไม้กับปากแรงพลัง เมืองเชียงใหม่สีวิไลมนต์ครั้งมีสัตว์สวยเสียจังออกมานั่ง ขายลำไยภาคกลางมีโรงงานหลายแห่ง สามารถไปแข่งกับ Made in Japan ทางดีโบคนเปิมเป็นแสนบ้านน้ำมันไทยแลนด์อยู่ที่ภาคลานกระบือ เงาะทุเรียนเมืองจันทน์นั้นไม่อด กินไม่หมดคนแต่รถไฟกันเรือ กลับมาบ้านอีสานเขาเรือคนเขาลำเขาเลือว่าในน้ำมีป่าน้ำมีเขาอีสานเขาหล่นหัวชนประทานน้ำหกเฮ็ดนาซ้ำเทือสองน้องบ่ตื่นอุดให้ลึกลงไปเฮ็ดหน้าให้ค่อยเล็กหากก็ค่อยเข้าตัว ลองมาดูความเจริญก้าวหน้าประเทศชาติพัฒนาสมคำว่าเมืองทองศรีวิไลหนึ่งไม่มีสองก็ต้องการปกครองแบบประชาธิปไตย ทางรถไฟอาสายาวอาดลาดกรุงเทพโคราชถึงอำเภอบ้านไผ่ ถึงขอนแก่นแดนอุดรเป็นสาย ถึงเมืองหมอคายเด็ดดอกแคนแดนลำ เจ้าน้ำหล่นเฮ็ดนาสวนหัวให้มีกำไรบ่นองให้เขาส่งเขาส่งลูกเต้าให้ได้อ่านการศึกษาจนได้จบปริญญา พร้อมให้นาเฮานี่
ไปจ้างมาแต่ใส่หมอลำซิ่งกูนี่แม่
มาตั้งแต่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
โอ้บ่ธรรมดา
ว่าไงตาสร้างได้สุรินทร์น่ะ
นี่ยังไง
ขากะใหญ่
อยากเห็นขาด้วยเนาะ
ว่าไม่ว่าสิว่าหูช้างกันไง
วันนี้กล่าวขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านทุกฝ่ายครับ
เอาช่วงนี้บ่เบาไหลใหญ่ห่างเป็นสีจ้าจ้ายาวใส่ลำสิ่งลำยาวให้พี่น้อง
เฝ้าร้องเฝ้าแล้ว
ทางขอนแก่น เดยุดอน
พ่อหนักท้องลูกเอ้ย
เออ หนักยังก็พอ
หนักท้อง
หนัก
สมชุดในนั้นเร็วลอง
เออ มันคือออกสีเขียวๆแล้วตอนนี้
เมื่อนี้มีเวลาจำกัดอยากให้พี่น้องเฮาได้มวนตั้งแต่หน้าที่แรกจนฮอดหน้าที่สุดท้ายของทำการแสดงครับพี่น้องเฮาเนาะมีหลากหลายรูปแบบการแสดงนำเสนอพี่น้องครับ เอาแม่เจ้าภาพสอยเนี่ยแม่เจ้าภาพเอ้ย
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอยค่ะ
ฟังแม่เจ้าภาพซอย
นกแต่แต่บินความปลายไผ่
ปลายไผ่
หน้าเวทีผู้ใดของไงขอเสียงแน่แล้ว
ยังบ่ผ่านยังบ่ผ่าน
แม่
มาจากไหนสะเดา
ไอ้สอยน้ำเนี่ย
ซอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
หมอแค้นซอย
นกแต่แต่บินความไปเขา ผู้ใดมักผัวเขาเอาขอเสียงแน่
หาละคนบอกกล้าห้องเอามือปิดปากห้อง
อยากเขาเห็นตัวนะ
ผัวนางอยู่ข้าง
สะอ่อนหมอแค่ เชอะ อาจ้าพี่น้องทั้งข้างจ้า ลุกขึ้นฟ้อนในทั้งนาเพิ่นเห็นเพิ่นกะสิลุกขึ้นฟ้อนน้ำก้นดอก
เออ
ฮะ เอาฮานี่เอาฮานี่สาวหมอลำเดินแม่นมาเดี๋ยวมาเอาแนวเดินแม่นไปไวมาเอาแนวเดินแม่นไปวานไปวานไปวานเออชายอ่ะเออ ขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่มาที่สมบูรณ์ไล่ก็รถปานก้าวเราหาก็รถปานก้าวเราหาพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเจ้าภาพเด้อแม่ศรัทธาศรัทธาหาละมันนี่มันสิเดหรือให้และให้อารันฟังไว้ก่อนพอสนามเด้อแม่สีลงสีลงมาลำให้สู่ฟ้าบนเห็นใจเด้อแม่กันว่ากันฟังทุกท่านเคารพว่าเด้อแม่เด้อพ่อผสมกับใจมันได้เข้าไปอะไรอะไรคนฟังไล่ซ้ำมาเมื่อนี้คนฟังไล่ซ้ำผู้เฒ่ามักลำละผู้สาวมักก่อนมาก่อนละก่อนสิ่งเสกันเพราะฉะนั้นจะเพียงภาพที่สองฉะนั้นจะเพียงภาพที่สองฟังเสียงพินและฟังเสียงกลองเสียงกลองหมอแคนไล่ลอยทั้งมาใส่เด้อละแม่นนำด้วยคนฟังอาจารย์สิสนอยเรียนละคนไทยเอ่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 ยคนไทยเฮาเอ่ยหมอแคนหมอแคน
โอ
ขอบคุ้ณแม่นวลด้วยนะคะ
ย จังแมนมวนบ้านเฮางานไหมเมืองขอนแก่น อันเพิ่นใส่เงินแต่หมอลำซิ่งติ โอ้ยเนาะ วาสนา
จักหน่อยก็มีมา
ผู้ใหญ่บ้านขอเป็นไหนเมื่อเนี่ยคือเป็นเตาเสาแต่เนาะพอ คือเป็นเตาเสาเมื่อเนี่ย
มันบ่ถึงเนื้อมั้ง
ว่าไม่กินนอนเมียน้อยนะ
อีแม่แล้วว่าผู้ใดอยากได้เงินต้องเดา เอาบ้านนี้ให้พยาบาลกอดเดาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อน
เด้าสิ
ใส่แอวผู้ใหญ่บ้านน่ะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันสิเลี้ยวไหม
เอาละเอาละสวัสดีกับพ่อละ
บอกว่าถ้าเดาจังไหนมันคือกายภาพบำบัดเนี่ย
เอาฮานี่ขอกับเราสาวนางว่าเพียวขอกับเราสาวนางว่าเพียวบัดเพียวเดียวสิใหญ่สิใหญ่ผู้ใดได้ข้าดูเขียนหัวโซ่จังเที่ยวสัญจรเขียนหัวโซ่จังเที่ยวสัญจรในหัวใจละกินหนักใจโซ่โดยในบ้านท่านวังทโยโดในบ้านท่านวังทโยแล้วไปเห็นหน้าโซเลยซ้ำแม่นไผ หาสามีที่มารักปักใจหาสามีที่มารักปักใจส่วนทำไมใช้ได้จะเสือส่วนทำไมใช้ได้จะเสือแล้วมีบอกกับพูดแล้วมีบอกผู้โสน จนก็คนเหมือนกันเด้อ ถึงจนละคนเหมือนกันละ หัวใจเรามาละผูกพันน้อยๆ ไม่รักไม่ร้อน ขอวอนรักเดียว ขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำ ขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำ ได้โปรดอย่าทำ อย่าคิด อย่าทำ อย่าคิด อย่าทำ ให้น้องจับจอง ขอบอดีนะเพีย ขอบอดีนะเพีย จะทำยานะข้ามาว่า ปรารถนานะแม่จะเจ้า จะเดา เดา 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 โอ้ย สะออนแอวมาแค่ 4 ปีอยู่
ผู้ใดเป็นหยังเฮียอยู่
บ่มีหยังเฮียได้อล่ะแม่ผู้ใหญ่
โอ้ยเนาะ
ได้ 5 ได้ 10 เก่าเนาะ
จะมาให้เจ้าเถอะใหญ่
ปรารถนานะแม่จะเจ้า เทวานัตนาขอคนดีนะ อย่านำแม่คนดีนะ หากอาติ้งมัมติ้งมัม หากอาติ้งมัมติ้งมัม สิขอเดินนำเสียวก็ สิขอเป็นแฟนเขาตี ขอเป็นสามี บ่ดีบ่
เอาบัดนี้อาจารย์ดนตรีเฮาจะย้ายสับเสียงโอยหาลูกน้องให้กับน้องเมย์สุภาพร
เอาสวดๆ จักบาทเลยค่ะ
ขอบคุณพี่น้องอะไร เป็นไงครับ คุณพ่อเจ้าภาพ พออกพอใจนะพ่อเนาะ
ดีดีดี
จ้างบ่
เอวก็ดี เด้าก็ดี คือจังเห็น เคยเห็นเอวดีขนาดนี้ เห็นแต่เมียว่า โอ้ อีนี่คือเอวดีแต่พ่อมา สุดยอด สุดยอด
โอ้ย จะบอกแนวไหนเนาะเจ้าเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆ แรงใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องเนาะนะฮะ ความสุขเล็กน้อย ลำซิ่งกับมีนะครับ ค่ำคืนนี้นะ ขอให้พี่น้องแฟนๆ นะครับ มีความสุขกับทุกรูปแบบการแสดง ขอพาพี่น้องแฟนๆ ครับ เข้าสู่งานโชว์ช่วงต่อไป เชิญครับ